เพราะว่าหากก็เป็นเพศสองปีขึ้นดังได้ตามเฮาเบิ่งนี่
<laughs>
เพราะว่า
เอ้ยก็น่าสิเห็นอยู่แล้ววะ
แต่ก่อนก็คือติดพอตลอดนะเนาะ
โอ้ยว่าสันติพอว่าขอ
อืม
แมน
อนุญาตวัดคำนำอันนี้ก็แม่ผู้อื่นผู้ไกลได้น้องสาวคนใดนี่กะ
นั่นแหละ
หากแต่ว่าเห็นฮอด ว่าขออนุญาตอาบคำจนเห็นฮอดอาบน้ำ ว่าเปยเพิ่นว่าซั่นซะ
<laughs>
ข่อยหากก็บ่ได้เห็นน้องเพิ่นค่ะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงนี่แหละ
อืมอืม
เออ
แต่ก่อนก็ติดพอจนว่าบ่ได้ล้งเรียน
โอ ย อัน
หมู่เข้าห้องห้ามโรงเรียนอื่นๆเพิ่นก็มีแต่อยู่กับพ่อ
บ่แม่นหยังดอก ว่าขออนุญาตนำตะกี้น่ะเพิ่นสิมักไปอัน
จนพ่อจากไป กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องฟังลาวฟังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดย กลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะพี่แหละอยู่เฮือนของน้องตีเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากะบังเอิญเจอน้องตีเพิ่นกำลังล้างรถ คู่ใจ ทางชาวไร่ก็ยืนให้กำลังใจทางน้องตีเพิ่น ล้างรถให้เอื้อยแน่เด้อน้องหลาเด้อ ล้างรถให้เอื้อยแน่รถเอื้อยกับเปื้อนคือกัน <laughs> สบายดีแม่ตู้
สบายดี
โดย ยังอัน มาดินน้ำอ่า
เออมาลีน
น้ำลูกน้ำหลาน
มาลีนน้ำลายเพราะว่ามันไปมันน่าว่าไปลีนน้ำแม่บักไส้ก่อน
อื ม โดยทั้งแม่สาวตี้เพิ่นไปใช้จ้ะ
ออกไปเอาพื้นลูกชายเป็นผ้าบาพื้น
โอ้ไปหาพื้นเพิ่นบ่ได้ใช้ทานบ่บ่ได้ใช้ทาน
อืมมันใช่เลยที่ มาได้ใช่แล้วว่าไปเสียทานให้
อืม
มีแต่ผู้บ่าวเนาะนี่ไปช่างเขาสิลงเตาไปจังเด้
อืมอืม
เขาสิลงเตาลง
สาวสาวลี่เพิ่นก็ยังบ่ได้มาเนาะ เพิ่นมาเทื่อนึงได้บ่
ใช่ ไปทำงานไทยเลยมาเถื่อ
เอ้า ว่าวัดเพิ่นเบิดเพิ่นหยังได้เพิ่นมาต่อยังบ่ได้มาบ่ซะ
บ่นะท่านได้มาเถื่อนะ
อืมอืม
บดบัดไว้แท้ หากไปนี่
อ้าพุ่นเนาะ เพิ่นสิไปเที่ยวไปดินใช่นี่ล้างรถล้างหยังนี่เนาะ
ไปใช้หมอลงไป
น้องตีเป็นล่างรถแล้วได้ละ
อ่ะสบายดีน้องล่ะ
โดยล้างแล้วเด้อเอื้อย
สบายดีก่อนจ้ะ
โดยสบายดี
เออเมื่อกี้มันค่าล่างรถเลยบ่ได้สบายดีเด้
โดย บ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นกันแต่โลนเลย
อืม เดี๋ยวเฮิงได้เจ้านะ
ทางข่อยกะ แม่น
ข่อยหาก็เห็นน้องเพิ่นบ้านนี่ข่อยเจอกันอยู่ทางไป
อ
เออื
ม
หน้าเนาะล่ะ
แม่นแม่นย่างออกไปนะอ้ายเพิ่นเอารถไปดินร้านเนี่ย
เออ เออ
<laughs>
อืมเนาะอันนี้ก็เอื้อยก็มาดิ่นมาหัวน้ำแล้วก็อยากมาถามข่าวตามข่าวทั้งน้องเต็มเพิ่นแน่นะเพิ่นยินข่าวว่าทางเราติดต่อมาหาเจ้าอยู่บ่
บ่บ่ได้ติดต่อกับเอื้อยเอาแต่อยู่บ้านก็บ่ได้ติดต่อมีหยังมีแต่ย่างไปหาโลด
อืม อืม
เพราะเรือนมันใกล้กันเด้
อืม
บ่
อืม
มีย่างไปหาเลย
เอออาตีอัน ที่ว่าก่อนก่อนน้องเต็มเพิ่นสิไปนี่ทั้งเจ้าฮู้อยู่บ่สามือเพิ่นไปนั่นหยัง
บ่รู้เพราะว่าเอ้ยพอดีมื้อนั้นน่ะ น้องออกไปลิ้นอยู่นาป้าออกไปลิ้นแล้วตื่นมามื้ออื่นเช้าพอดีเอ็ดสาวแต้มเพิ่นเข้าเอื้อยแต้มเพิ่นเข้ามาหา
อืม อืมอืม
มาถามหาน้องก็บ่รู้เด้เนาะน้องก็ออกไปลิ้นพุ่นเบิดมื้อ
อืม
ก็เลยบ่ฮู้บ่เห็น
มือมือเพิ่นไปเห็นบ่
น่าสิแม่นน้องก็บ่รู้จักเพิ่นไปมื้อใด
อื
เอ
เพราะว่าน้อง
ม
อ
ก็ไปลิ้นตลอดไปลิ้นไปลิ้นนำเอื้อยเอื้อยมาแต่ไทยใหม่ช่วงนั้น
อืมแต่ที่ก่อนที่เราว่าว่าสิไปนี่แบบเจ้าปริมเราแต่เทื่อกับเราบ่ได้เว้าอีหยังให้ฟังบ่ว่าเคยอยากไปซั่น
บ่บ่ได้เว้าหยัง ค่ะ ไปตลอกตลาดกับเอื้อยเอื้อยก็บ่ได้ว่าจั่งใดเดะก็ซื้อแต่
ของอยู่ของกิน
ไปซื้อ อือซื้อของอยู่ของกินกับเอื้อยก็
อืม
อืม
เอื้อยบ่ได้ว่าจั่งใดเดะ
อืมแบบ
เวลาไปซื้อแนวอยู่แนวกินกับเอื้อยก็
เว้าได้ก็บ่ได้ให้ไผฮู้นะเนาะ
น้องก็บ่รู้คือกันเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
น้องก็ รู้ส่ำที่เว้าหั้นแหละ
อืมแต่ว่าฮู้ที่ดังก็เพิ่นลงไปฮอดพุ่นแล้วแม่นบ่
แม่ได้ยินเอื้อยเอื้อยแต้มมาถามมื้อนั้น
อืม
มาเพิ่นไปไทยแล้ว
อืมอืมอืม
แม่นมาถามว่าเห็นสาวเต็มอยู่บ่สาวเต็มบ่เห็นเพิ่นว่า
อืม
เอาแล้วบัดนี้อันคือทั้งได้ยินข่าวว่าทางสาววดีโทรมาแจ้งบ่หรือว่าจั่งใด
น้องก็ น้องก็บ่รู้บ่ได้โทรหาเอื้อยมาดีเลยตั้งแต่เอื้อยมาดีไปคุยกันแค่สองสามเทื่อเอง
เออ อืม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  แล้วก็ คือว่าเพิ่นไปนี่ก็บ่มีไผฮู้แล้วบัดนี้ก็มาฮู้ที่หนึงก็ เพิ่นอยู่ไทยแล้วเนาะเฮาก็ได้ยินแจ้งข่าวมานะคือว่าได้ยิน
อืม
อีกหลายช่องใดช่องหนึ่งแล้วเนาะเพิ่นว่าโทรเห็นเห็นน้องเต็มโทรมาหาน้องมาดีกับน้องตี้ว่าซี่นะ
แม่น
เพิ่นว่า
น้องก็บ่รู้
เราโทรมาหาเจ้า
แต่ว่าเอื้อยเต็มบ่ได้โทรมาหาน้อง
อืม เจ้าบ่ได้โทรดินลาบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่ได้โทรดิ้นกับเอื้อยเพิ่น
อื
อืม
ม
แต่มื้อนั้นเห็นเพิ่นเอารูปลง story อยู่น้องก็
บ่เพิ่นเอารูปลง
แต่
story
เพิ่นเอารูปแบบเพิ่นถ่ายลิ้นนี่แหละลง story อยู่
อืม
ดิน TikTok บ่
น้องก็ story
อืม
story
น้องเห็นอยู่เทื่อหนึ่ง เพิ่นไปแล้วนะ
อืม อืมอืม แต่เพิ่นไปก็แบบสิได้เนอกแบบไปบ่บ่บอกบ่หยังว่าเอื้อน้องฮู้หรือว่าไผฮู้ก็แบบตกใจไปเรื่องธรรมดาเนาะนางเนาะ
แม่นแม่นไผก็ตกใจธรรมดาหั้นแหละ
อืมยันว่าถูกลักพาตัวอิหยังไปก็มีได้เนาะย่านคิดไปซั่นได้ข่อย
แม่นเอื้อยเพิ่นน่าสิไปลิ้นไปหยังซี้มั้ง
เออ
อื
น้องก็บ่รู้
ม
บ่ที่ก็ย่านไปดิ้นไปหยังแบบ ไปเปิดหูเปิดตาอยู่เมืองกว้างใหญ่เนาะ
แม่นอยู่บ้านก็เอื้อยมีแต่ออกนากับบัดนี้
เออบ่ทันก็อยู่เฮือนเนาะ
หาปลูกหมักแตงเนาะอยู่
แม่น
อืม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 
บ้านเรา ไปนากะ
น้องก็รู้คือกัน
เพราะว่าข่อยก็ได้ยินข่าวข่อยก็ตกใจใจหายแต่ก็ไปหน้าพ่อเพิ่นว่านี่ไปถามพ่อเพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าพอฮู้ข่าวแล้วว่าลูก เอ่อหนีไปว่า
อืม
แล้วก็ให้ว่าซั่นนะก็อีหล่าอยู่โตนเราอืม
บ่บอกฮอดพ่อเลยนะบ่
น้องก็บ่รู้คือกันเรื่อง
อืมบ่บอกไผเลย
อืมโดยโดย
อืม ถ้าว่าบอกอ่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็ย่านอาเพิ่นบ่ให้ไปเว้าแล้วก็
แต่บัดอืม อืม
น้องก็บ่รู้คือกันเรื่องนี้
ถ้าว่าไปฮอดแล้วจังโ
เออ
เพราะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นน้องก็บ่ค่อยถามบ่ค่อยอันนี้เท่าใด
ทรมาบอก อืมอืมอืม
เออ แม่นอยู่ว่าเราไปเล่นกันหั้นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าให้ฟังเนาะ
แม่น
ตายใครสิบอกเนาะนะคนอยากลักไปนะ
เออ
<chuckles>
เอ้เนาะก็คือว่าแหละเนาะน้องตี้เนาะ
เลย
ก็น้องตี้ก็ รู้ตนทั้งพ่อเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่ฮู้แม่นบ่
แม่น ว่าเป็นห่วงนะอยู่ก็เป็นห่วงหลานพร้อมแหน่
อืม
อืม
น้องก็บ่รู้อีหลีว่าเพิ่นไปไส
อืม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 
เพราะว่าน้องก็บ่ได้ค่อยอยู่เรือนช่วงนี้อะ
แม่น
ก็คือว่าแหละเนาะถ้าว่าสิปะลูกไว้ก็ย้านบ่มีไผเอาทางอ่า
ปะลูกไว้ก็บ่มีผู้เอาแน่เนาะเพราะว่าเราก็
อืมอืม
น่าสิแม่นอยู่
พ่อก็เฒ่าเลยเด้
อืม
เขาว่าสิไปปะแม่น้ำน้องหรือว่าน้ำแม่ก็แม่นอยู่เพิ่นก็
ชาว ชาวเต็มก็เลยเอาลงไป
จักสิว่าจังใดคำว่าไปปะลูกไว้แน่ก็ เพิ่นยังเว้าได้เนาะบ่แม่นว่าหยังดอกหลายคู่หลาย
แม่นแม่น
อืมอืม
คนก็สิว่าว่าเอา น้องเต็มบ่แพงลูกบ่คือหนีปะลูกจังซี่ก็มีแม่นบ่
แม่น
อืมอืม
ก็เพิ่นก็แพงนั่นแหละเพิ่นอยากเอาไปนำ
อ
แม่นืเพราะว่าลูก
ม
บ่มีไผอั่นบ่แพงลูกดอก
เนาะ เพราะว่าลูก
ไผก็แพง
ลูกผู้เดียวเนาะ
แม่น
แม่นๆเพิ่นเอาไปนำก็ดีคือกันเพิ่นสิได้ดูแลหรือว่า ลูกเพิ่นนี่แม่นบ่ล่ะ
แม่นลูกเพิ่นเพิ่นก็ดูแลเองเพราะว่าไผบ่มีไผดอกบ่แพงลูกตัวเองนะ
แม่น
<laughs> แต่น้องตี้ก็ว่ามีลูกก็สิแพงกันได้แล้วนางเนาะ
อ้าวก็แพงหั้นแหละเนาะแม่นลูกตัว่
แม
<chuckles>
เอง
น
มานอนเฮือนบ่เจ้า
อันนี้
แม่น
นอนเรือนตลอดเด้
อืม
บ่ได้ไปไส
ทางเฒ่าแม่ก็เข้ามาเรียบร้อย
แม่นเพิ่นออกนากับอ้ายมื้อนี้
ได้สากคือได้ยินข่าวข่าวว่าสิมีงานแต่งแต่งงานบ่
อืม
งานแต่งอ้าย
งานแต่งอ้าย
มื้อไรอะนะ
แม่น
มื้อใดนะ
มื้อวันอาทิตย์
มันทิศเลย
อื
โอ้กะเกียมหยังแน่เมียน
ม
ยังบ่รู้นำเพิ่นเลย
เอ้า ยังบ่ฮู้
น้องก็นั่งอยู่เรือน
บ่ <laughs> โอ้
เหลือมื้อก็ ออกไปเล่นนำเอื้อยเอื้อยเพิ่นมาแต่ไทยแล้วก็ไปเล่นนำเอื้อยเพิ่นคุ
ยว่าว่า
อื
มื้อ
อืมเอื้อยทางใดล่ะ
ม
เอื้อยเกด
โอ้เอื้อยเกดอยู่บ้านโคกบ่
แม่นแม่น
โอ
ตอนนี้ก็เพิ่นก็อยู่นาแหล้วเนาะ
้
แม่นบ่นาเพิ่นแม่นบ่
เพิ่นสิเมือมื้อนี้เด้เพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นสิเมือมื้อนี้
สาวเกตอันทางแวลงไปนี่บ่ ทางแวแถวบ้านโคกน้อยบ่หรือว่าไง
โอ้ยนานั่นนี่ นานี่ได้
พอมาดิน
เรือนแก้ว
มาประทับแก้วนี่ได้
โอ้
แก้วได้
เออก็นั่นแหละหน้าเราลงไปนะ
แล้วเราบ่จักทางนะ
อืม
เราจักแต่ทางนี้
<chuckles>
แล่นลงไปหน้าตู้เกตเนาะว่าได้ก็หน้าตู้เกตเอื้อยเกตว่าซั่นซะ
แม่น
มาเยี่ยมพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เรามาเยี่ยมพ่อเราพ่อเราป่วยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเนาะ
อืม บ่ บ่ค่อยสบาย
แม่น
อืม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 
ก็ออกไปหั้นแหละ
โอ้ แม่นอยู่มื้อนั้นก็เห็นแม่เจ้าไปดินน้ำอยู่มื้อนั้นก็
แม่นแม่น
อืม
แม่แล้วก็ออกไปหั้นแล้วมื้อมื้อใดว่างแม่ก็ออกไป
อืม
อืม
แต่เป็นยังไงทางเอื้อยเจ้าเพิ่นได้ขึ้นมาแล้วบ่เพิ่นสิขึ้นมาแล้วบ่ไปได้ได
ยังอยู่ดอกมั้งน้องก็บ่รู้บ่ได้นี่บ่ได้ค่อยคุยกับเพิ่นปานใด
อื ม
เอาบัดงานแต่งงานอ้ายเจ้ามื้ออื่นฮื้อนี่เพิ่นบ่มาบ่ซะ
เพิ่นบ่มาบ่เนาะ
เพิ่นน่าสิบ่ได้ขึ้นมาดอก
อืมเพราะว่าเพิ่นมาต่อวัดต่อไหวเพิ่นน่ะบ่
เออต่อเพิ่นสิกลับลงไปวันที่ยี่สิบเก้านี้
อืม เราบ่แน่แล้วเนาะบางทีแม่ว่ามาช่วยเวียกช่วยงานแหน่เพิ่นน่ะ
อืม
อาจจะขึ้นมาเนาะเพราะว่าทางสาวมาดีเพิ่น
ก็ยังบ่รู้คือกันตัวนี้
เพิ่นสิฮู้เด้เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แต่น้องตีค่ะบ่ได้เคยอยากไปไทยบ่ล่ะ
ยังบ่รู้เลยมื้อนี้
ยังบ่ฮู้เลย
แม่น
เพิ่นว่านี่ว่าอันลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยตามหลังน้องเต็มลงไปนำ
บ่จักเขาได้เต็มไปทางใดยังสิบ่รู้เลย
โดย บ่ฮู้ซ้ำเนาะว่าเราอยู่ไสเนาะ
จักสิตามได้จั่งใด
เออโดยโดย
ถ้ารู้จักก็ตามอยู่บ่จัก
อันนี้ก็แซวน้องตีเพิ่นเพิ่นพี่น้องเลย
อันนี้บ่รู้เด้
อืม
ขับเราฮู้ก็คือสิไปตามมาอยู่นำพ่อเราได้เนาะดูโตนพ่อเราอีบากพ่อเราซั่นซะ
เออโดยโดย
เนาะได้อยู่คนเดียวมึงงงนี้หน้าผม
แม่เราสิอยู่ผู้เดียวแล้วล่ะว่า
แม่น
จักไผสิเลี้ยงสิเกลือเราว่าเราเว้าอ่ะอืมเราเพิ่นอาศัยลูกกับผู้เดียวนี่แหละผู้อยู่นำเราว่าเราเว้ามาเราก็ให้ไอ้น้องตีเอ้ย
อืมแม่น
ลูกโตนเรา
ก็เบิ่งก็สงสารพ่อเฒ่าอยู่
อืม อืมเราให้แบบเราว่าว่าคำว่าสิไปอีหลีแล้วก็ให้บอกก่อนล่ะว่าบ่แม่นว่าบ่ให้ไปก็อยากไปก็ไปแต่หั้นว่าอยากให้ปะหลานนี่ให้เราเราเว้าสินะความหมายของ
อืม
อืม
พ่อน้องเต็มนะ
บัดทั้งน้องเต็มน่ะย้านอ่าบ่มีไผเอาลูกเนาะก็เลยเอาลงไปนำ
อืม แม่น
น่าสิแม่น
ห่วงบัดนี้พ่อกับพ่อผู้เดียว
แม่นเพราะว่า
อืมๆ
น้ำเกลือแล้วเป็นหันเป็นหนีไปย่ามึงมีผู้เบิ้งมันก็ขึ้นไปชั้นแล้วมันจะเอาลูก
อืมแม่นเอาลูกไปนำเนาะบ่ก็บ่ติน้องเต็มดอกแม่พี่น้องเอ้ย
ก็บ่รู้ลูกข้อยข้อยก็แพงน้องก็อันนี้อยู่
เออ <laughs> ก็แม่นอยู่ว่าทางเอื้อน้องญาติพี่น้องเป็นห่วงกันเนาะ
แม่น
เฮ็ดจั่งใดห้ามเขาบ่ได้แม่นบ่
แม่นแม่น
เพราะว่าเขาก็ใหญ่แล้วว่าซั่น
จิตใจของเพิ่นเบาแล้วเนาะ
จิตใจไผจิตใจมัน
น้องก็บ่รู้คือกันตัวนี้
เออคือน้องตี้คือกันนี่น้องตี้ก็ใหญ่ใหญ่เป็นสาวแล้วจิตใจเรานี่คำเราอยากไปก็ห้ามบ่ได้คือกันแน่นี่
แม่น
เนาะตี้เนาะ
อ้าวถ้าไปเพิ่นบ่ห้ามดอกอันนี้เพิ่นจะอยู่ให้ไปคุมื้อ
อ่า บ่อยู่ไปคู่บ่
เออบ่ไป
เอ้า
ขอเงินนำเพิ่นใช้เก่งบ่จักบ่
แม่น
เฮ้ยอ่าแต่เดี๋ยวพ่อเพิ่นจะให้ไปแล้วซั่น
เพราะว่าเงินทางน้องเพิ่นไปหาแต่กี้ก็คือว่าได้เนาะเงินเดือนมา
อืม
ไล่บ่หลายเนาะน้องล่ะ
แม่น
ได้บ่หลายก็คือบ่ไป
เฒ่าแก่เก่าบ่ได้โทรหาบ่
เพิ่นก็อยากให้ไปอยู่แต่ว่ามีบ่ได้ไปดอกว่า
อืม
บอก
อืม
เพิ่นให้น้อยโพดเนาะ
แม่แล้วแม่ แม่เพิ่นก็โทรตามอยู่เพราะว่าน้องก็ว่าบ่ได้ไปดอกแม่เอ้ยลูกก็
เนาะ บ่ไปก็ย่าอยู่เพื่อนแม่แล้วแม่ก็บ่มีผู้อยู่เลยเด้
จะหน่อยงานแต่งเนาะ
แม่นเพราะว่าเอื้อยมาดีก็บ่ได้อยู่เนาะคำโตไปแล้วไผสิอยู่นำแม่หั้นนะ
แม่นแม่เพิ่นก็โทรตามอยู่บ่มาเฮ็ดงานนำแม่อีกบ่นะบ่ได้
อื
มีแต่เฮา
ม
ไปดอกแม่เอ้ยว่ะ
อยู่นำแม่เฮานี่แหละเพราะว่าแม่เฮาก็บ่มีไผได้อ้ายก็ขึ้นมาแต่งงานก็ยังสิลงอยู่ล่ะบ้า
แม่นวิทย์แล้วเพิ่นก็สิลงไทย
อันนี้เนาะ
อืม
ลงเบิดแล้วบ่มีผู้อยู่นำแม่เด้
แม่น
อาศัยน้องตี้ผู้เดียวแล้วบัดนี้
<laughs>
อาศัยน้องตี้ผู้เดียวแล้วพ่อยหนีไปนำผู้บ่าวก็เอาอีกแล้วนี่ก็
บ่
มี
กัน
บ่ได้
ผู้หนีให้
เด้ตัวนี้
เด้อเนาะ
มีผู้ให้หนีนำก้นอยู่บ่
โอ้ยน่าสิบ่มีดอกเอื้อย
บ่มีบ่อันนี้เอ้ยแม่นบ่ผู้งามปานนี้ยังว่าบ่มี
อืมๆ
อ้าวก็มันบ่มี
บ่กับอ่าคนเก่าได้หย่ากันเลยอยากคุยเด้อบ่
บ่มีเด้อเอื้อย
บ่มีเลย
เพิ่นบ่มี
โอ้
เพราะว่าเพิ่นอยากอยู่ตัวคนเดียว
คน คนเก่าก็มีคนใหม่ก็มีโสดอยู่ตลอดน้อง
แม่น
<laughs>
ตี้เฮานี่
อาก็บ่ติเพิ่น
โอ้ยเนาะบ่เป็นหยังเนาะก็คงโสดไปก่อน
อืม แม่น
อืมพร้อมพร้อมที่จะมีครอบครัวแหละจังค่อยว่ากันเนาะ
แม่นเพราะ
แม่น
ถ้าเฮายังบ่พร้อมนี่
ว่าทางน้องก็ยังน้อยอยู่
แม่นถ้าเฮายังบ่พร้อมนี่
เพิ่นก็ใหญ่สูงซื่อๆเด้
คุยกันไป อืมคุยกันไปเอากันไปก็บ่มีความสุขเลยพี่น้องเอ้ย
จิตใจเพิ่นก็ยังแบบว่ายังอยาก อยากลิ้นอยากอ่า หาเงินก่อนเนาะ
อืมก็ว่าซั่นแหละ
แม่นแม่นหาเงินก่อน
บ่ได้กับเราคนสูงซื่อแต่อายุเราบ่ใหญ่เนาะอายุเท่าไหร่ก่อนนะ
แม่น
โอ้ยมันคน
สิบแปด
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 สูงไปที่ไรมันหาตานี่อยู่ที่
อืมแม่น
อืม
เพราะว่าหากก็เป็นเพศสองปีขึ้นดังได้ตามเฮาเบิ่งนี่
เป็นเพศ
เพราะว่า
เอ้ยก็น่าสิเห็นอยู่แล้ววะ
แต่ก่อนก็คือติดพอตลอดนะเนาะ
โอ้ยว่าสันติพอว่าขอ
อืม
แม่น
อนุญาตวัดคำนำอันนี้ก็แม่ผู้อื่นผู้ไกลได้น้องสาวคนใดนี่กะ
นั่นแหละ
หากแต่ว่าเห็นฮอด ว่าขออนุญาตอาบคำจนเห็นฮอดอาบน้ำ ก็เปยเพิ่นว่าซั่นซะ
<laughs>
ไปหาก็บ่ได้เห็นน้องเพิ่นค่ะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงนี่แหละ
อืมอืม
เออ
แต่ก่อนก็ติดพอจนว่าบ่ได้ล้งเรียน
โอ ย อัน
หมู่เข้าโรงร่ำโรงเรียนอื่นๆเพิ่นก็มีแต่อยู่กับพ่อ
บ่แม่นหยังดอก บ่ขออนุญาตนำตะกี้น่ะเพิ่นสิมักไปอันกับแม่เพิ่นน่ะไปเฮือนข่อย
จนพ่อจากไป อืมอืม
ไปเบิดไปหาดินเอื้อยน้องอยู่เฮือนข่อยฮะ กี้นะ
นอกจากว่าได้แล้ว
เออจำบ่ได้แล้วใช่ไหม
จำบ่ได้
เออยา
จำมาได้เลยเป็นยังน้อย
เออเจ้าจำได้เอ้ยจำได้เอ้ยเกิดก่อนเนาะ
อ่า
เออ
แม่น
เออ
น้อย
เพิ่น
เออ
ไปแล้วไปแล้วแม่ที่น่ะ
แม่นไปเพราะว่าเพิ่นไปเล่นน้ำลุงเพิ่นเด้
อืมอืม
เออ
เออพาไปเล่นน้ำลุง ตอนนี้ก็บ่ได้ค่อยไปแล้วเดี๋ยวนี้เป็น
แม่น
ใหญ่แล้วเด้เดี๋ยวนี้
จำบ่ได้อยู่หน้าเพื่อนทางใด
จักจำบ่ได้ทำจักจัก
บ่ไล่แหล้ว
จำมาได้คนเพื่อนจะเพื่อนอยู่ทาง
เออ
แม่น
ไหนมันวะ
แต่ว่าจำบ่ได้ฮอดป้าฮอดลุงพุ่นจัก
ยันเมียนอยู่
บ่ อ่าบ่เห็นถึงเนาะ
โอเห็นแต่
บ่ได้เข้าไปแต่โดนเด้อ
เข้าไปอีกรอบนี่ก็คือว่าแหละเนาะเฮือนชานกับเจ้ากับบุกเดียนติดกันเลยเดี๋ยวนี้
น้องนะ โอ้ยเข้าไปได้คิดว่ายันป้ายังลุงจำบ่ได้แล้วบัดนี้
เนาะ
อืมอืม
น้องตี้ก็สิบ่คือเก่าและใหญ่สูงงามบาดนี้
แม่น
แม่น
แต่งน้อยเพิ่นก็สูงอยู่หัก บ่แม่นแต่งว่าได้ดำขี้ดีได้กี้เนาะ
เรื่องไงแล้วมันก็เกลียด
เออแม่นเฮ็ดดำๆขี้ดีเฮ็ดผมก็สิยุ่งๆยองๆหั้นนะกี้น่ะน้องนี่จำได้เบิดเพราะว่า
แม่นแม่น
บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วสิจบผู้จบผู้งามแบบนี้นะแม่ตู้เอ้ย เออเนาะ เว้าได้ง่ายๆก็เบิ่งอ้ายแล้วก็แล้วนะตะกี้เนาะ
เออ
ผิวพรรณอันเดียวกันเลยเฮ็ดใส่ได้อ้ายจักไปจั่งใดเมื่อกี้นี่เฮ็ดกระเป๋าตะแตกอยู่ไปจังไดล่ะแม่พี่
อืม
เพิ่นแหละ
น้องเอ้ย
โต๊ะเคยไปสั่ง
เออเนาะ บ่ได้เครียดเอื้อยติเอื้อยเว้าหยอกนี่
บักตัวนั่น
บ่เครียด
บ่เครียดว่าเออยัน
บักตัวนั่นคือสูง
เรื่องจริงเนาะเรื่อง
ว่า
เอ้ยเราหยอกเขาก็บ่ว่า
จริง
บางวี
หยังดอก
เออเรื่องจริงเรื่องจริงโดย
อะไรบางวีก็สูง
อืม
โดยโดย บ่แต่คนในครอบครัวน้องตี้นี่ก็มีน้องตี้เนี่ยสูงกว่าหมู่แน่เนาะล่ะเนาะ
บ่ยังยังบ่ส่ำอ้าย
ยังบ่เออยังอ้ายอีกผู้หนึงเนาะ
บ่ซ้ำอ้ายบ่
น้องแค่หก
อ้าย
อืมแต่ทั้งน้องตี้เพิ่นสิสูงกว่าทั้ง
สิบเอง อ้ายเพิ่นเจ็ดสิบ
สาวลีเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
สาวลีเพิ่นก็
อืม โอ้ ทางห้องน้ำห้องในพ่อพี่น้อง
เพิ่นได้แนวไผนี่สาวไรนะ
ห้องน้ำมาเฮ็ดแล้วบ่ห้องน้ำ
แม่บ่คือพ่อ บ่สาวไรความสูงนี่เพิ่นได้แนวพ่อหรือแม่
ฮะ
เนี่ยเนี่ยพ่อ
แม่พอพอเราสูง
แนวพ่อบ่
แม่น
อืม
พ่อมันแม่มันแม่มันก็สูงอยู่
พอเราน่ะสูง น้องตี้นี่เบิ่งหน้าพ่อแล้วแล้ว
อืมอืม
เออ
แต่สาวลีนี่ก็ประมาณส่ำแม่เนาะ
แม่นแม่นน้องตี้หน้าตาจะคือพ่อน้องตี้
โดย
เออ แต่ว่าก็คือว่าแหละพ่อก็เสียไปโดนแล้วเนาะ
แม่น
ก็เอามีแต่แย่งลูกเราแหน่ตากหน้าเราเพราะว่าหน้าตาคือกันเด้เนาะแม่ตู้เนาะ
ฮอดสี่ปีแล้วน่าสิฮอด
แม่นบ่พ่อน้องตี้คือกันกับน้องตี้เนาะตามที่ว่าเฮาเห็นหั้นนะ
อืม
พ่อมันโซ่กับมันหันแน่อยู่นำแม่ไป
อืม
อืม
เกี่ยวเขาเห็ดเวียกกับมันแน่อยู่นำ
เดี๋ยวแม่ตู้เรามานั่ง
แม่น
เงินอยู่การ
ดินน้ำได้ อืมมาดิน้ำไผ่ไปตู้นะ
ที่ว่ามันดินน้ำเมอีนี่เนี่ยเขาว่าเพิ่นไปมาหน้าสู่เมสู่ไปใช้ไป
บ่ โอ
อืม
มาหน้าเขาว่า
้แม่ไปหน้าบ่นะ
หาพื้นนะเนาะ
แม่นแม่ไปนากับอ้าย
ไปเอาพื้น
ไปหาพื้นบ่
เออ
แม่น
มาได้กักเตรียมพื้นมาหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำสีแต่งรองเนาะ
แม่นแม่น
เออแต่งดอกมุกชายเพิ่นนี่
เอ อ อ๋ออันนี้แต่งรองน้องชายประมาณ
ตกแรงเด้เด้ต้องเฮ็ด
ตกเลงเลยเนาะประมาณเดือนสี่ผูกแขนน้องตี้บ้าน
แม่น
ผูกแขนสู่ขวัญน้องตี้สิลงไปไทยได้
<laughs> อืม <laughs> เอ้าบ่นั่นบ่สาไผสิเฮ็ดนานำเฒ่าแม่
บ่มีไผได้จีบไปแล้วก็แล้วแล้ว
ลางเทื่อก็อ้ายเฮ็ด ทำอ้ายบ่เฮ็ดได้ก็ปะไว้หั้นแหล้ว
อืม
ไปคนอื่นเฮ็ดเนาะ
ให้คนอื่นเฮ็ดแบบให้
แล้วก็เอาเอาเขาเนาะ
โอ้ แม่นแม่น
เป็นให้น้องให้อ้ายเฮ็ดก็ได้
ไร่เท่าไรอันนาเจ้านะเฉพาะนาทงเดียวนะ
อืม
ได้สี่สิบปลาย
สี่สิบปลายอืมสี่สิบปลายก็เอาจัก จักสิบจักชาวชอบนี่ก็พอได้นี่
สิบสอบเก้าสอบ
แม่น
แต่ซ้ำ
มาทางใต้ก็
บ่พอก็ลูกเต้าเนี่ยผากเงินมาเนาะชื่อเขาเนาะชาวไร่เนาะ
ซ้ำเพิ่นเฮ็ดมาแล้ว โดยโดย
ไปแล้วก็บ่มีไผเฮ็ดพู้นนะ
คือว่าเนาะน้องหลานเนาะตีเนาะกะคือเรื่องน้องเต็มน้องตี้กับบ่ฮู้เนาะ
อืม แม่น
แม่นน้องก็บ่ค่อยรู้
เพราะว่าเพิ่นกะมื้อน้องเต็มออกจากเฮือนหรือว่าลงจากเฮือนไปน้องตี้บ่ได้อยู่บ้าน
บ่ได้อยู่ไปเล่นนำเอื้อยอยู่นอกพู้น
มีแต่ไปดิน
อืมน้องตี้ออกไปดินข้างนอก
แม่น เอื้อยเพิ่นมาแต่ไทยแล้วเอื้อยโทรออกไปเล่นนำก็เลยออกไปเล่นนำเอื้อยมื้อืนะ
อืม อ ม
พอดีออกไปดินน้ำเอื้อยเกตเนาะ
อืม
แล้วก็พอดีกลับมาบ่เห็นทั้งน้องแต้มเพิ่นมาถามบ่
ก็ ตื่นมาแล้วเห็นเอื้อยแต้มเพิ่นมาถาม
อื ม
อืมอืมอืม
น้องก็ออกไปเล่นเพิ่นเบิดมื้อ
ว่าเห็นบ่สาวเต็มเนาะ
อือ
สาวตีก็ตอบว่าบ่เห็นบ่
อืมโดยโดย
แม่น
แต่ว่าตั้งแต่เพิ่นไปเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาเจ้าเลยเนาะ
อืม
บ่
อื
บ่ได้ติดต่อหาน้องเลย
ม โดยโดยอาจากก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะก็เอื้อน้องกันก็ถ้าเพิ่นติดต่อมาก็อยากให้ทางน้องตี้น่ะฝากบอกเพิ่นนำแน่
โดยโดย
ว่าอยากให้เพิ่นโทรมาดินนำครอบครัวเพิ่นแน่ครอบครัวเพิ่นเป็นห่วงหั้นนะ
โดยทำเอื้อยเพิ่นนี่ก็สิโทรหาเอื้อยเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่าโทรไปมื้อนั้นเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้รับ
โดยโดย
อ
เพราะว่าบ่ได้ค่อยโทรืหาเอื้อยเพิ่นเดะ
ม
โดยโดยโดยเจ้าเนาะ ว่าซะจังใดก็น้องสิได้ออกไปข้างนอกเนาะจักหน่อย
มีแต่นี่ โดย
สิไปบ่ทันเอื้อยเกดได้จักหน่อยนี่
บ่บ่เอื้อยเกดเลาน่าสิเมือแล้วมื้อนี้
อืม
บ่
เอ้า
เอาจังว่าให้ไป
รับเมื่อนี่บ่
ไป
ดินนำจ้ะ
ไปเล่นนำเอื้อยพวกใหญ่เพิ่นมามื้อนี้
โอ้โดยโดยอาซะ
อืม ยังมีหลายเด้
มีหลายเอื้อยดีโอ้
โดย
เอื้อยเพิ่นหลายแล้วอยู่บ้านโคกใหญ่
เพราะ เพราะเพราะเพิ่นจึงล่างรถไว้อิบเอี่ยมเลยบอกให้ล่างรถให้ชาวไร่แน่ชาวไร่สิจ้างก็ยังบ่ล่างเพิ่นพาไป
เนาะ โอ้ขอยว่าจ้างจ้างให้ล้างรถเอื้อยยังบ่ล้างแน่แน่รถเอื้อยมีแต่ขี้ตม
อืม
เพราะว่าพาออกไปนี่เนาะเนาะ
ถ้าถ้าเวลาเจ้าบ่ไปนี่เจ้าก็ชวนดินนี่บ่เจ้าชวนบ่
แม่น ก็ชวนอยู่
อืมอ้ายอ้ายเจ้าเด้จ้ะชวนนำกัน
อ้าย ซำมื้อก็ชวนนำกันลางมื้ออ้ายเพิ่นก็ออกไปข้างนอก
อืม
เอาจักบาทนะปะ
<laughs>
ส่วนไม่ใช่ใช่ด่าน
ชวนแถวนี้แหละ
แถวนี้แหล้วเนาะ
ส่วนเป็นแค่นี้เนาะ
ยามนั้นนี่มันโลมหมดแล้วนี่
โล
ขนาดนูนอยู่เนาะแถวนี้เนาะสาวไร่เนาะก็ยังอ่าบวมน้ำอีหยัง
โดย
รวมนะ
แม่น
รวม
ภาษามีแต่เฮาก็สิได้จบคลิปเนาะให้น้องเพิ่นไปเวียกไปดินก่อนเพราะว่า
ให้ ทางน้องเพิ่นไป ดิน อืม
มีหมู่เพิ่นรออยู่ทางบ้านโคกใหญ่ว่าซั่น
อือ
แม่น
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็มาแต่ไทยใหม่ก็อยากเห็นหมู่คู่แล้วเนาะ
แม่นแล้วมาดิ้นปีใหม่น้องมาบ่ทันหั้นน่ะ
อ่า
อืมวันนี้สิฉลองปีใหม่ย้อนหลังบ่บัดนี้
อืมอืม
แม่น <laughs> ว่าซั่นแหละ
โดยโดยเนาะว่าสันจังใดก็สิได้กลับไปสารลาเด้อเนาะก็
โดยเอื้อย
โดยโดยอาสบาย
สบายดีน้องตี้
โดยสบายดีเอื้อย
ดีน้องหลาเนาะ
โดยโดย
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวบัวก็สิให้ทาง
โดย
สาวตีเพิ่นไป หาญาติพี่น้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสาวตีนี่ก็ สิไปฉลองปีใหม่แน่เนาะเพราะว่า ลูกเอื้อยลูกน้องนั่นแหละเนาะก็ เพิ่นมาแต่ไทย มื้อก่อนก็บ่ได้ฉลองกัน เพิ่นก็สิไปฉลองหรือว่าย้อนหลังกันแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็บ่ได้เข้ามาหาทางสาวตีนี่แต่โล้นแหละเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสมาหาทางน้องเพิ่น ปูนไปแล้วโชคดีโชคดี โอ้ย บรรยากาศเนาะ อ่ะจังไรกะสาวบัวก็สิไล่กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิไล่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี